ตอนนี้เราอยู่ที่เขาค้อนะครับ เดี๋ยวนะมาจังหวัดอะไรนะ เดี๋ยวนะมาจังหวัดอะไรนะ ซื้อของกันอยู่ ตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดเพชรบูรณ์แล้วนะครับผม เรามาอยู่ที่สวนสตรอเบอรี่ที่เราซื้อกินหลังจากนี้เราก็จะเก็บ insert กันครับ โอเคครับผมตอนนี้เรามาถึงที่พักกันแล้วนะครับผมที่ รีสอร์ทเขาค้อทะเลหมอกนะครับผม ที่พักก็ไม่รู้ว่านี่คือสภาพที่พักครับผมมีเตียงใหญ่6 ฟุตหรือ5 ฟุตนี่แหละ2เตียงครับแล้วก็มีห้องน้ำ1ห้องน้ำ ไม่เพิ่งสังเกตนะ ไม่มีแอร์ครับ <laughs> แต่วันนี้อากาศหนาวใช่วันนี้อากาศหนาวมาก ไม่มีแอร์ ดูสภาพข้างนอกกันดีกว่า เอ้ยผมเอารองเท้าก่อน ส่วนว่าเรามาไม่ทันครับผม เรามาถึงแค่เขาให้ถ่ายแค่อันนี้อันเดียว
เอา ทำท่าหนึ่ง
ครบกันยัง
หนึ่งสอง เย้อีกรูปหนึ่ง หนึ่งสองโอเค
ก็คือว่าเพื่อนทักมารัวๆ ไม่ตอบ ยังเมารถ โอเคครับผมตอนนี้เราก็กิน ไอ้นี้เสร็จแล้วผม หมูกระทะ จากมุ่งหน้าที่ที่พักกันเลยนะครับ โอเคครับผมตอนนี้ก็เวลาประมาณ ตี 56 นาทีครับผม มาดูทะเลในหมอกกันฮะ ตอนนี้ก็ วันนี้อากาศหนาวมากฮะตื่นมา หนาวชิบหายเลย กี่องศาวะเนี่ย13 องศาครับ โคตรหนาวเลย โอ้มาดูทะเลในหมอกกันฮะ เดี๋ยวตั้งกล้องดูกันเลยดีกว่าครับไป
2,000 years later.
โอเคครับผมตอนนี้เราก็ จะไปกินอาหารเช้ากันครับผมเพราะว่าวันนี้เขามีอาหารเช้าให้กิน ตอนนี้ก็ประมาณ8 โมงกว่าๆครับ จะไปกินอาหารเช้ากัน ไปครับ สองพอแล้ว พอ ไปแล้ว โทษนะ เสียงโดนนี่หว่า DJI mini 8,000 เองตัวเนี้ย ตัวมินิอยู่ได้แค่30 นาที
ป้าไม่เหนียวมา <laughs> ไม่ได้คิด ใช่ไหม ไปโดนห้อง แต่มันติดกล้อง
โอเคครับเรากินเสร็จแล้วครับผมเราก็จะมุ่งไปที่หอพักอาบน้ำอาบผ้าพร้อมลุยทางต่อครับผม เราก็จะไปที่ชมวิวที่เราไปเมื่อคืนนะฮะเราก็จะ ไปซื้อของกันนะครับ หลังจากที่เราซื้อของเสร็จใช่ไหมฮะหลังจากเราซื้อของเสร็จก็เราก็จะมุ่งหน้าไปที่วัดกันต่อเลยครับผม โอ้ย ไป พร้อมแล้วก็ลุย อาบน้ำอาบผ้าไป
What if I lost touch? What if I'll never get it right? I try to follow my heart, but I lost it somehow.
หมวกอุนจิกับหมวกไดโนเสาร์ นี่ครับตอนนี้เราก็ซื้อของเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็จะใน หมวกไดโนเสาร์กับหมวกอุนจิแล้วก็ครอบครัวครับ ก็ ไปอ่ะ เราจะมุ่งหน้าไปที่วัดกันต่อเลย ครับผม ใช่เราจะไปวัดกันต่อครับ ไป
I never left a stone unturned, trying to find some love in this crazy world. I felt like I was never heard. All I wanted was to be loved.
What if I lost touch? What if I'll never get it right? I try to follow.
โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาจะแวะมากินข้าวก่อนที่เราจะเข้าวัดนะครับผมที่ตอนนี้เราอยู่ที่วัดพระธาตุผาซ่อนแก้วครับผม เราจะเรากินข้าวกันก่อนนะ แล้วก็กินข้าวดูวิวไปข้างหน้าฮะ ครับ ดูวิว ฮัลโหล ทำอะไรอยู่อ่ะ เต้ง ทำอะไรอยู่ ทำไมอ่านบ่ตอบอ่ะเต็ง
แต่งตัวอยู่
อ๋อโอเคโอเค เขาถึงวัดแล้วนะ เขาถึงวัดแล้วนะ อืม โอเคโอเคเต็งแต่งตัวไปก่อนก็ได้
เอาเตรียมตั้งกล้องไว้เลย
อืม ถึงแล้วครับผม <coughs> เราจะเข้าไปข้างในกันก่อนนะฮะ
2,000 years later.
ไปไปไป โอเคแล้วตอนนี้เราถึงสถานที่เรียบร้อยนะครับผม คือก่อนที่จะเข้ามาได้คือผ่านหลายขั้นตอนมากครับคือเราต้องไปคัดกรองเพื่อจะเอาสติกเกอร์อันนี้นะครับ ไปเอาตรงนู้น อีกฝั่งตรงข้ามฝั่งตรงข้ามหนึ่ง นะ จนเราเข้าอีกฝั่งนี้ได้ครับ ก่อนที่เป็นวัดที่เป็นพระหลายๆหน้าครับ ดูอินเสิร์ตกัน
I really wanted to get it right. Trying to find some.
Balance in my life, but I never really put up a fight. Didn't follow my dreams, and now I'm losing sleep. Yeah. What if I lost touch? What if I never
โอเคครับหลังจากตรงนี้ก็จะเอากล้องที่ให้น้องไปนะครับเอามาถ่ายรูปเล่นกันนะครับผม ไปดูกันว่าจะมีอะไรบ้าง
Someone could say it'll all be okay. Just listen to
เนี่ยตากล้อง
I say. Slow it down, dreams still yours if you want it.
เดี๋ยวจะไปข้างล่างกันนะครับผมไปถ่ายรูปกันเล่นๆรูปสวยมากครับตรงนี้ นี่มันมีน้ำตกตรงนี้ด้วยใช่ปะ เป็นน้ำตกตรงนี้ฮะไหลลงมาค่อยๆค่อยๆนี่ฮะ โอเคครับผมหลังจากนี้ก็ <coughs> โอเคครับหลังจากนี้ก็ถ่ายรูปกันดีกว่าครับไป
To be loved. What if I lost touch? What if I'll never get it right? I try to follow my heart, but I lost it somehow. Wish that someone could say.
โอเคครับผมหลังจากตอนนี้เราก็จะมุ่งหน้ากลับกรุงเทพกันเลยครับ ระยะทางก็ประมาณ 5-6 ชั่วโมง โอเคครับเราก็มุ่งหน้ากลับกรุงเทพกันครับ โอเคครับผมไปกันเลย
Ups and those downs is what makes it worth the while. You will make it in time. You'll make it in time, time, time. You'll make it.